มาอยู่อังกฤษตั้งแต่ 10 ขวบ พูดได้แค่คำเดียวจะอยู่รอดไหมเนี่ย โรงเรียนที่อังกฤษกับโรงเรียนที่ไทยแตกต่างกันยังไง คนอังกฤษกิน fish and chips ทุกวันจริงหรือเปล่า ที่ระบบประเทศอังกฤษไม่มีสอบ admission เข้ามหาลัย เด็กเป็นหนี้เข้ามหาลัยกันเยอะมากที่เนี่ย การเรียนแฟชั่นดีไซน์ที่ประเทศอังกฤษมีอะไรที่ดีคะ ทั้งหมดนี้จะมาตอบกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่ช่อง Ampossible นะ วันนี้เราได้แขกรับเชิญที่ไม่ได้เจอกันมา 10 ปี
ปี
แก reaction ไม่เวอร์เลยเนี่ย เมื่อกี้ฉันได้ 10 ปีใหญ่ขนาดไหน
อ่า โอเคอ่ะเอาใหม่
แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเนี่ยคือนี่คือเพื่อนแอมตั้งแต่สมัยแบบ
มัธยมต้น
มัธยมอ่ะ ก็คืออย่างนี้เรื่องของเรื่องคือก็เลยชวนนางอ่ะมาเมากันหน่อย ว่าเฮ้ยใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษอ่ะ10 ปี ตั้งแต่อายุ 13 อ่ะ
13
ถูกย้ายมาอย่างบังเอิญมาก แล้วตอนนั้นยังเป็นเด็กมัธยมอยู่เลยอะ
ใช่ ใช่เด็กมัธยมปกติเนี่ยแหละ
ชีวิต high school ชีวิตในประเทศอังกฤษการเรียนหรือแม้แต่การใช้ชีวิตเป็นยังไง เดี๋ยวมาเมากันดีกว่า
ได้
โอเคปะเพราะฉะนั้นเริ่มเลยคืออันนี้เราอยากให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าแบบ
ได้
high school หรือชีวิตการเรียนที่อังกฤษแม้แต่แบบเฮ้ยตัวเราเองที่มาอย่างไม่ทันตั้งตัวเล่าเลยได้ไหมว่าแกมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
ก็คือตอนนั้นอะ
เออ
แม่พามาใช่ไหมก็แบบทำเรื่องแบบตอนแรกก็คือรู้ตั้งแต่ตอนช่วงประถมแล้วแหละเพราะแม่เคยเกริ่นๆอยู่ว่าอยากพามาเรียนที่นี่อะไรอย่างนี้ก็เลยแหละตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้จะมานะพอสักพักแม่บอกว่าอ่ะเนี่ยแม่จะเริ่มทำเรื่องแล้วนะเราก็แบบตกใจสิเริ่มมีแบบตอนนั้นอยู่มหนึ่งปลายๆประมาณกำลังขึ้นมสองอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบอ้าวเราเริ่มมีเพื่อนแล้วก็เริ่มเสียดายแบบเฮ้ยกำลังมีชีวิตอยู่มัธยมแบบได้เพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมด้วยความที่แบบเราแบบเอาถ้าย้ายไปอยู่นู่นก็ต้องหาสังคมใหม่อะไรอย่างนี้แล้วภาษาเราก็ไม่ได้ตอนนั้นกลัวมากนะเพราะว่าแบบแล้วเราจะไปคุยกับเขารู้เรื่องได้ยังไงเพราะว่าพูดอังกฤษอะพูดอังกฤษไม่ได้เลยเอาจริงๆสมัยก่อนคือแบบโง่ภาษาอังกฤษมาก
เออ อืม เออ เออ ไปโรงเรียนวันแรกที่โรงเรียน เพราะว่าแกก็เรียนโรงเรียนที่อังกฤษและเป็นคนไทยคนเดียวในโรงเรียนป่ะ
ใช่ ตอนนั้นเป็นคนไทยคนเดียวในโรงเรียน
เออ
เพราะว่าคือเข้ามาใหม่ ตอนนั้นเราไม่ใช่เข้ามาณตอนแบบเริ่มต้นคลาสนะคือเขาเรียนกันไปประมาณหลายอาทิตย์แล้วแหละ
เออ
เราเพิ่งเข้ามา เพราะว่าเพิ่งย้ายมาอะไรอย่างนี้ กว่าจะทำเรื่องกว่าจะได้ยูนิฟอร์มใช่ไหม
อืม
แม่ก็แบบนั่นแหละ ก็พาเข้าเรียน แล้วก็คือตอนนั้นอะก็คือเป็นคนไทยคนเดียว เพราะว่าคือในโรงเรียนมันไม่ใช่มีแต่แบบว่าคนอังกฤษนะที่นี่คือค่อนข้างสัญชาติคือแบบว่าหลายเชื้อชาติหลายสัญชาติอะไรอย่างนี้เรียนรวมกันใช่
อืม
แต่คือตอนนั้นเราเป็นคนไทยคนเดียว แล้วก็เป็นประมาณคนเดียวแหละที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แบบไม่แข็งเลย ตอนไปเรียนครั้งแรกโชคดีที่เป็นโรงเรียนที่เปิดใหม่ เพราะฉะนั้นนักเรียนยังไม่เยอะ ตอนนั้นเขารับมาแค่ประมาณ2ชั้นเรียนก็คือ
อืม
year 7 กับ year 9 เราไปเข้า year 9 ก็ตีแล้วประมาณม .3
โอ้มสาม
ใช่ ก็คือไปตอนนั้นก็คนที่แบบเพื่อนร่วมห้องอะไรเงี้ยก็แบบเพิ่งฮานิดนึงว่าเอ้ยเนี่ยเพิ่งมีเด็กนักเรียนเข้ามาใหม่พูดอังกฤษก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้
เฮ้ย มันเหมือนแบบในหนังซีรีส์ฝรั่งเลยว่าเวลาเราเป็นเด็กใหม่อะมันจะเป็นแบบ Talk of the school อะว่า
ก็เพราะว่าตอนนั้นด้วยที่ว่าไม่ใช่โรงเรียนใหญ่เป็นโรงเรียนเปิดใหม่เราเป็นนักเรียนรุ่นแรกก็คือ เขาก็จะแบบนักเรียนไม่เยอะตอนนั้นรู้จักกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
การแบ่งห้องเรียนที่โรงเรียนอังกฤษเป็นยังไงเหมือนที่ไทยไหมก็จะมีแบบห้องวิทย์คณิตศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาอะไรเงี้ยแล้วการแบ่งที่เนี่ยแกแบ่งกันยังไง
แบ่งเป็นวิชานับจากช่วง GCSE แล้วนะก็คือ
อ่ะ อ่ะก็คือม .4
ประมาณม.4 ก็คือตอนนั้นเราก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกวิชาที่เราอยากจะเรียนได้แล้วก็คือเขาจะยังมีวิชาบังคับอยู่พวกอังกฤษคณิตวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังมีแบบบังคับให้เรียนอยู่ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นแต่ทีนี้เราสามารถมีอิสระของเราว่าจะเลือกคลาสอะไรที่เราอยากเรียนเพื่อที่จะไปต่อในอนาคตว่าเราอยากไปทำงานด้านไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ เออแล้วเช่นของแกคืออะไร
อันนี้ของเขาก็คือเขาแต่ละนักเรียนแต่ละคนก็จะมีให้เลือกประมาณ4วิชาใช่ไหม
อ่ะฮะทั้งปีแกเรียนสี่วิชาเหรอ
ไม่ก็ต้องมีมากกว่า4 วิชาสิก็4วิชาที่เลือกแล้วก็วิชาที่เหลือที่แบบเขาบังคับ
อ๋อ อ่าโอเคโอเคโอเค
อะไรเงี้ย ก็4วิชาที่ใหม่เลือกเรียนตอนนั้นนะก็คือศิลปะ textile drama แล้วก็ triple science
What is triple science?
Triple science ก็คือ3วิชาวิทยาศาสตร์ประมาณเคมีชีวะฟิสิกส์
แกอยากจะไปต่อแกถึงเลือกสี่วิชานี้หรือว่าสี่วิชาที่เราเลือกเนี่ยเราเลือกจากความสนใจเราเองเลย
เลือกจากความสนใจอยากชอบ
อยากเรียนอะไรก็ลงเลยสี่วิชา
อยากเรียนอะไรก็ลงเลยก็คือแบบชอบเกี่ยวกับด้านศิลปะด้านแฟชั่นอยู่แล้วอันนั้นก็เลยเลือกเรียนศิลปะเลือกเรียน
เออ
textile แต่คือ science ก็แบบเออก็ยังแบบมีความสนใจอยู่หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเลือกเรียนดูดราม่าตอนนั้นอะแต่ก่อนตอนเด็กๆอยากลองการแสดงดูอะไรอย่างงี้แต่ก่อนตอนเด็กๆเป็นคนค่อนข้างชอบกิจกรรมนะแต่ก็นั่นแหละก็เลยเลือกเรียนดราม่าลองดูพอไป
เออ
GCSE อะเขาก็จะแบ่งแบบเห็นได้ชัดตรงที่สมมติไหมเนี่ยไม่เก่งอังกฤษเลยก็แน่นอนอยู่แล้วอยู่เซตที่ท้ายที่สุดประมาณเซต5ไหมตอนนั้น
อืม เออ
ประมาณนั้นแหละก็คือเรียนคลาสอังกฤษเป็นประมาณเซต5เซต6อะไรอย่างนี้แล้วก็คณิตไปอยู่เซตแรกเลยเพราะว่าเราคือแบบว่าเก่งคณิต
เออ เออ ข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าตามเพื่อนทันแล้วก็แบบไม่ได้ตัวเองเป็นลังอ่ะเพราะแบบระบบที่อังกฤษอ่ะมันแบ่งเป็นเซตเช่นสมมติฉันอ่อนภาษาอังกฤษมาก็มาครั้งแรกอ่ะพูดได้คำเดียวอ่ะแต่ฉันจะไปอยู่ในอ่ะเซตห้าก็คือเซตที่เด็กเด็กอ่อนเหมือนกัน
ระบบเซต ใช่ ใช่ ก็คือเขาพูดอังกฤษกันได้อยู่แล้วนั่นแหละแต่ก็คือแบบการเรียนการเขียนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องช่วยหน่อยก็คือคุณครูก็จะ
เออ อ่า
support มากกว่าดีอย่างหนึ่งตรงที่เราไม่ไปรั้งเพื่อนที่แบบว่าสามารถเรียน้ได้ไวกว่าเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออโอ อ่า
ก็ประมาณนั้น
ต่อวันเนี่ยแกเรียนกี่ชั่วโมงแล้วแกเลิกเรียนกี่ชั่วโมงกันเนี่ย
ถ้าตอน GCSE ใช่ไหมช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดอะคลาสเริ่มประมาณ8โมงครึ่งได้ไหมประมาณ8โมงครึ่งแต่เลิกเรียนประมาณ4โมงอยู่นะ
ใกล้ๆกับที่ไทยไหมเราก็เริ่ม8แล้วก็เราก็กลับกัน4 โมงแล้วหลังจากนั้นเราทำอะไรเราไปติวสอบกันเข้า admission ไหม
ที่นี่ไม่มีนะคืออันนี้ตอนแรกเป็นอะไรที่งงมากเหมือนกันตรงที่แบบอย่างที่ไทยใช่ไหมเลิกเรียนปุ๊บไม่ว่าจะเลิกกันกี่โมงก็ยังค้างตึงแบบว่าทำกิจกรรมอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นกันอยู่ที่โรงเรียนก็ยังอยู่โรงเรียนยังมีคนอยู่จนถึงประมาณ 6โมงเลยไหมส่วนโรงเรียนปิดอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่เนี้ยที่แบบตอนนั้นงงมากเลิกเรียน4โมงใช่ไหมภายใน5นาที10นาทีทั้งโรงเรียนนักเรียนหายไปหมดแล้วกลับบ้านกันหมดแล้วคือเขาไม่อยู่นอกจากว่าโดน
เออ เออ
detention detention ก็แบบว่า
กักบริเวณอะไรเงี้ย
กักบริเวณใช่อันนั้นเคยโดนอยู่ครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
เคยโดนครั้งหนึ่งแล้วคือลืมเอาหนังสือมาอ่าน
แล้วแกดันมาโดนกักบริเวณเพราะแค่ลืมเอาหนังสือมาต้องโดนกักบริเวณเลยเหรอ
<laughs> ใช่หนังสือภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยลืมเอามาอ่าน
และที่รู้มาที่เด็ดมาก ที่ระบบประเทศอังกฤษไม่มีสอบ admission เข้ามหาลัย
อันนี้ที่ประสบการณ์ของใหม่ก็คือไม่ได้ไปสอบเข้านะ
อืม
อันนี้ไม่แน่ใจอาจบางมหาวิทยาลัยอาจจะมีสอบแบบพวกระดับ top ๆอะไรอย่างงี้อาจจะมีแต่ที่เนี่ยเขาสมัครกันกับ UCAS อะถ้าจะไม่ผิดอะเขาเรียกว่า UCAS ก็คือเราจะแบบว่าใกล้จบ sixth form อะใช่ไหมก็จะเริ่มเขาจะมี
เออ
Open Days อะไรอย่างนี้ให้นักเรียนที่สนใจมหาวิทยาลัยต่างๆก็เข้าไปดูคณะที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยดูว่าสนใจอันไหนแล้วเราก็ค่อยมาเลือกใช่ไหมว่าสนใจมหาวิทยาลัยนี้ก็แบบลองสมัครเข้าไปแล้วถ้าเกิดว่าเขาดูโปรไฟล์เราแล้วก็ดีเขาก็จะแบบมีการเรียกตัวไปสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้
อืม อืม คุยกันไปแล้วว่าเฮ้ยชีวิตวัยเรียนช่วงมัธยมแบบ high school ที่อังกฤษเป็นยังไงทีเนี้ยมันจะเข้าสู่ part มหาลัยแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันว่าการเรียนแฟชั่นดีไซน์ที่ประเทศอังกฤษมันเป็นยังไง เออ เออเป็นไงชีวิตมหาลัยที่นี่
ใช่ไหม มันก็ดีมีทั้งดีแล้วก็มีที่แบบรู้สึกแย่ก็มีคือมันปะปนไปที่เนี่ยส่วนมากจะเรียนกันทั้งหมด3ปีใช่ไหม
เออ อ่า
ก็คือปี 1ปี2ปี 3 3 ที่นี่คือ3ปีหมดเลยเรียน
มหาลัยที่นี่คือ3 ปีหมดเลยเหรอ แบบนึงคณะหมอก็3ปีเหรอ
อันนี้หมอไม่แน่ใจหมออาจจะมีเรียนเสริมอีกแต่ว่าส่วนคณะส่วนมากอะคณะส่วนมากก็คือเรียนกัน 3 ปีใช่
อ๋อ มหาลัย 3 ปี แล้วแกไปฝึกงานกันปีไหนอะ
ถ้าจะฝึกงานด้วยอะก็จะเป็น4ปี
อ๋อ
ใช่แต่ก็คือเรียนอะเรียน3ปีก็จบแต่ก็คือ
อ๋อ
มันจะมีปี1ปี2เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าใครตัดสินใจอยากไปฝึกงานอะไรเงี้ยกับบริษัทอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมเราก็จะมีปีที่3ก็เปลี่ยนเป็นปีที่ฝึกงานคล้ายๆกับประมาณ
เออ
internship อะไรเงี้ยไปฝึกงานอะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วกลับมาปี4ก็เรียนให้จบแต่มันก็เรียกเป็นประมาณ3เพราะว่าเวลาที่มหาวิทยาลัยก็เรียก
อ่า เออ
year 1 year 2 year 3
เออการเรียนแฟชั่นดีไซน์ที่ประเทศอังกฤษมีอะไรที่ดีคะ เออ
อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นความใช่
personal ปะ
personal opinions เป็นความคิดเห็นของเราตามที่เราประสบพบเจอมาเอง
เออ personal เออ
ก็รู้สึกมีอิสระในการทำอะไรก็แล้วแต่คือเข้าคลาสเนี่ยเริ่มคลาสช่วงเช้า มันจะมีแค่2คาบคือเรียนกันยาวนะคาบหนึ่งประมาณ3ชั่วโมง
อ่ะ
ก็คือของใหม่ก็คณะแฟชั่นดีไซน์เพราะฉะนั้นคณะอื่นๆไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงแต่อันนี้คือหลักๆคือแฟชั่นดีไซน์ก็เข้าไปเรียนส่วนมากก็จะเรียน9โมงแล้วก็เลิกประมาณช่วงบ่ายโมงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ อ่ะ อ่า
แล้ววันหนึ่งบางทีก็จะมีอาจจะเข้าคลาสแค่คลาสเดียวก็คือคลาสนั้นบางวันอาจจะไม่มีเรียนเลยอะไรอย่างนี้ก็มีบางทีก็อาจจะมีคลาสเป็นแบบว่าเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแฟชั่นดีไซเนอร์ต่างๆอะไรอย่างนี้มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างชอบอยู่แล้วแล้วไม่รู้ว่าที่ไทยเขาเรียนกันยังไงแต่ที่เนี่ยคือเข้าไปคลาสเขาก็จะมีสอนวาดรูปเลยนะแล้วก็มีการใช้เทคนิคต่างๆมันไม่ใช่แค่ออกแบบแล้วก็เย็บผ้าจบมันจะมีเทคนิคการออกแบบต่างๆบางอย่างที่เมื่อวานเราไป
อืม อ่า เออ
วาดรูปกันอะที่แบบวาดรูปเป็นเส้นเดียวโดยไม่มองกระดาษอะไรอย่างนี้
เออ เออ ไม่หยุดเออ
ไม่หยุดใช่มันจะมีเทคนิคพวกนั้นอะก็คือเรียนอยู่เหมือนกัน มันก็รู้สึกสนุกดี เคยมีครั้งหนึ่งไปวาดรูป แล้วมันดูก็คือมันค่อนข้างเละนั่นแหละ เพราะว่าแบบวาดเส้นเดียวไงว่าเราวาดอะไรใช่ไหมพอไปอะไรอะตอนนั้นไปอยู่บ้านของนาที่เลสเตอร์อะไรอย่างนี้
เออ อืม
น้องตัวเล็กๆอะมาเห็นงานของเราใช่ไหมมันก็ตลกดีคิดว่าพอน้องพอดูงานใช่ไหมเขาก็แบบว่าเออพี่คะเธอไปเรียนมหาวิทยาลัยเพื่อจะ
เออ
doodle เหรอ doodle กับ scribble ก็ประมาณแบบวาดรูปเละๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นศิลปะมันแบบไม่มีกรอบอะไรสักอย่างคือื
เออ อ ม
เครียดไหมมันก็มีช่วงเครียดบ้างช่วง deadline ทีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันค่อนข้างเครียดแล้วที่เนี่ยอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะคือแบบว่าทั้งคณะที่ตึกที่ใหม่ไปเรียนอ่ะมันจะเป็นแบบพวกคณะ
เออ เออ
creative หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราสนใจอยากจะทำ
เออ
3D printing อะไรอย่างงี้มันก็มีนะ
อา
มีพวกแบบ textile อย่างเงี้ยพวกของใหม่อะเป็นแฟชั่นดีไซน์มันไม่ใช่แบบ textile โดยเฉพาะแต่เขาก็จะมีเสริมเข้ามาเป็นแบบว่า
อืม เออ
ช่วงหนึ่งว่าเรียนเกี่ยวกับ textile เรียนเกี่ยวกับทำ pattern อะไรอย่างเงี้ยออกแบบใช่
เออ อื มแล้วเรียนแฟชั่นดีไซน์ที่ประเทศอังกฤษมีอะไรที่ไม่ดีที่เธอว่า
ไม่รู้สิตอนที่ไปเรียนอะรู้สึกว่าทุกอย่างมันกระชั้นชิดกันมาก ซึ่งมันก็คงเป็นปกติของการเรียนแฟชั่นดีไซน์เพราะว่าอะไรอะไรก็ต้องทำให้ไวใช่ไหมล่ะ แต่เขาเป็นคนที่ทำอะไรช้าแล้วชอบงานให้มัน perfect อะไรอย่างนี้
เออ
เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างกดดันเลยนะเอาจริง ๆ กดดันสูง ก็คือแบบเวลาทำอะไรใช่ไหมก็คือมีอยู่โปรเจกต์หนึ่งที่เราต้องทำชุดให้เสร็จภายในอาทิตย์อะคือมีดีไซน์มาให้เราแล้ว
เออ
แต่เราต้องตัด pattern เลือกผ้าอะไรอย่างเงี้ยเอง
เออ
แล้วบางทีอะคือเราต้องไปสั่งผ้าอย่างเงี้ยบางทีไปสั่งถึงลอนดอนอะไรอย่างนี้
เออ
นั่งรถไฟไปเองจากมหาวิทยาลัยที่เลสเตอร์เข้ามาในลอนดอนเพื่อที่จะมาซื้อผ้าแล้วก็กลับไปอีกอะไรประมาณเนี้ย
เออโอ
มัน้ก็คือค่าใช้จ่ายจะเยอะอ่ะ อันนี้ข้อที่คิดว่าค่อนข้างไม่ดีเลยแหละเพราะว่ามันเป็นการที่ค่าใช้จ่ายตอนช่วงมหาวิทยาลัยบานปลายมาก
เออ
พอขณะที่เราอยู่ คือซื้อผ้าเนี่ยบางทีมีอยู่โปรเจกต์หนึ่งใช่ไหมทำแค่เสื้อตัวเดียวแต่หมดกับค่าผ้าไปประมาณ4-5
เออ
พันแล้ว ค่าผ้าอย่างเดียวนะ เพราะว่า
4-5,000 บาทหรือว่าอะไร
บาทโอ้ยถ้าเป็นปอนด์เป็นแสนเลยนะ
บาทโอเค
แต่ก็คือนั่นแหละก็คือแบบว่าสั่งออนไลน์ด้วยนะผ้า
เออ
แล้วตอนนั้นผ้ามาเหลืออีก 2 วันก็คือต้องส่งงานแล้วผ้าเพิ่งมาถึงเพราะสั่งทางออนไลน์จากลอนดอนมาใช่ไหมมันก็กดดันโดยที่เราต้องพยายามเย็บเสื้อตัวเนี้ยให้เสร็จภายในวันเดียว
อื ม โอ้ อืม เออเห็นที่แกเคยบอกอะว่าเด็กเป็นหนี้เข้ามหาลัยกันเยอะมากที่เนี่ยคือเออ
ก็คือทุกคนแล้วแต่แต่คือส่วนมากนักเรียนที่เนี่ยก็คือต้องกู้เรียนเพราะว่า
เออ มันแพงขนาดไหนอะคือมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เรา แพงมาก เพราะว่าตอนช่วงมัธยมอะไรเงี้ย ถ้าเรียนโรงเรียนรัฐบาลก็คือจะไม่มีค่าใช้จ่ายตรงค่าเทอมไม่มีรัฐก็คือรัฐสนับสนุนก็คือเรียนฟรี
เออ คือ รัฐออกให้ เออ
แต่จะมีโรงเรียนที่แบบโรงเรียนที่เราต้องจ่ายพวกเอกชนอะไรอย่างงี้ก็ใช่ private แต่คือทีเนี้ยเขามาทบต้นทบดอก
ก็คือ private โอเค
คิดว่าคือคิดอย่างเงี้ยว่าเขาคือมาทบต้นทบดอกทีเดียวเลยมหาวิทยาลัยเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมมันก็เป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่ง
อ๋
ก็คือถ้าเราจะเข้าเรียนอย่างเงี้ยก็มันจะมีขั้นต่ำ minimum ใช่ไหมแล้วคือนักเรียนถ้าเกิดว่ามันจะมี2 rate ราคาด้วยนะ ก็คือนักเรียนที่เป็นประชาชนของที่เนี่ยกับเป็น international student ก็คือนักเรียนนอกนักเรียนนอกใช่เข้ามาเรียนก็จะมีคนละราคา
โอเค แบบฉันแบบฉัน อ่ะ
แต่คือนักเรียนที่แบบของประเทศเนี่ยเขาก็จะมีควบคุมราคาไว้แล้ว ซึ่งตอนที่ไหมเรียนอะก็คือจ่ายประมาณ 9,200 ปอนด์ตกแล้วประมาณเกือบเกือบ400,000
400,000นี่คือต่อเธอ
ต่อปี
ต่อปี
ใช่ต่อปี
แล้วอะอยากให้โชว์ผลงานหน่อยได้ไหมมีผลงานอะไรที่แบบ peak ชอบที่สุดตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่ทำโปรเจกต์ในมหาลัยมาแล้วแบบอยากเล่ามามามาแกต้องโชว์เดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าแกจบดีไซเนอร์นะเว้ยต้องโชว์ผลงานแล้วไหม
ก็เรียนอยู่ 3 ปี แต่ปีสุดท้ายติดตรงโควิดพอดีไง ใช่ ก็คือได้ทำโปรเจกต์หนึ่งเสร็จแล้วก็พอช่วงเทอมที่2อ่ะเริ่มโควิดเริ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นโปรเจกต์สุดท้าย final อ่ะก็คือไม่เสร็จ ก็คือทำเท่าที่ทำได้แต่ไม่ได้ทำชุดจริงเพราะว่า
อ่า
คือทำจากบ้านอะไรเงี้ย บางทีอุปกรณ์มันไม่พอนู่นนี่นั่นเขาก็เลยแบบอนุโลมให้คือส่งเท่าที่ส่งอะไรเงี้ยประมาณ
เออ อ่า อืม อ่ะผลงานที่ภูมิใจชอบอยากเล่ามากที่สุด
ชอบอันเนี้ยที่เคยให้ดู
นะ
มันก็ไม่ได้มีดีแต่คือภูมิใจอันนี้ที่สุด
เออบอกมาเล่ามาภูมิใจยังไงอันนี้
อันนี้แต่ก็คือ อันเนี้ยเป็นประมาณว่าเป็นคอนเซปต์ประมาณแบบห่อหุ้มร่างกายใช่ไหมด้วยอะไรที่แบบดูธรรมดามาก แต่พอเปิดออกมาเนื้อในอะไรเงี้ยมันก็เป็นลายที่สวยงามอะ
ไปเจอ inspiration มาจากไหนอันเนี้ย
เอาจริงๆตอนนั้นอะกลับไทยใช่ไหมเราไปเที่ยวรู้สึกเชียงรายปะที่วัดที่เป็นสีฟ้าเราเป็นคนที่ชอบสีฟ้าอยู่แล้วไง
เออ อ่า
ไปถ่ายรูปวัดถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็เอา
อืม
detail นั้นอะมาลองทำเป็นลายผ้าดูใช่
ไหนโชว์เลยต้องมีโชว์ภาพประกอบด้วยเออ
อ่ะ อันนี้ด้านนอกก็คืออ่ะพอได้ไหม
อะไรอ่ะเหมือนแบบแกตื่นนอนแล้วแกเอาผ้าห่มมาคลุมตัวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่เอออ่ะตื่นนอนใช่ไหมก็ยังห่มคลุมตัวแล้วสักพัก
เออ ผมหนาวหนาวไปดูหนังไปดูหนังห่มตัวไปก่อนห่มตัวไปก่อน
หนาวหนาวเออ <laughs> นี่แล้วอันนี้ก็เปิดมาแล้วเนี่ยชอบ้ลายผ้าอันนี้ลายนี้คือออกแบบก็คือได้จากรูปถ่ายที่ตอนไปเที่ยววัดที่เชียงรายใช่ไหมวัดสีฟ้าน่าจะอยู่เชียงรายใช่ไหมเออนั่นแหละ
โอ อ่าใช่ ใช่
แล้วก็ลองเนี่ยลองเข้า Photoshop นู่นนี่นั่นทำลายผ้าอะไรอย่างเงี้ยเองแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ยังมีพวก
โอ้
detail ของพวกวัดที่เป็นเนี่ยลายประมาณเนี้ยแล้วก็ได้สีได้อะไรมาแล้วก็หุ้มขอบทองด้วย
เออ อุ้ยสวยนะนี่ต้องคือทำเองทั้งชุดเลยเหรอแบบเนี้ย
ชอบ ใช่ ก็คือปลายผ้าก็คือออกแบบเองเสร็จแล้วเพราะด้วยความที่มหาวิทยาลัยมันค่อนข้างมีอุปกรณ์พร้อมใช่ไหมก็สั่งปริ้นลายผ้าแบบนี้เลย
เออ ขอดูวิดีโอมีวิดีโอไหมมีวิดีโอไหมี
ม วิดีโออันนี้
อ่านี่นะคะ นี่เพิ่งตื่นนอนมาหลัง่จากนั้นค่ะอยู่จะเหมือนแปลงร่างแบบเป็นซินเดอเรลล่าเธอมีแม่มดมาเสกให้
อันนี้ยัง ใช ใช่อันนี้
มา ออกมาเป็นเดรสได้ว่ะ สวย อันนี้สวยให้ผ่านให้ผ่าน
ได้ไหมได้ไหม
โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ใหม่มาแชร์วันนี้เนาะ มันจะได้ให้เห็นเป็นแบบหลากหลายไง
ใช่
มุมมองให้กับน้องๆด้วยว่าแบบเออ
ใช่ประสบการณ์มุมมอง
ถ้าใครคิดหรือว่าสนใจพอดีเหมือนกัน เฮ้ย คนที่เขาเรียนแฟชั่นดีไซน์ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาเจอความกดดันแบบไหน ค่าใช้จ่ายแบบไหน การเรียนลักษณะของมหาลัยที่นี่เป็นยังไง
ค่าใช้จ่ายเยอะ
คืออยากให้พอเห็นเป็นหอมปากหอมคอเนี่ยแหละ ซึ่งถ้ามันมีประเด็นหรือคำถามอะไรที่แบบเรายังไม่ได้ถามใหม่ หรือว่าพลาดไปตกไปอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถแชร์กันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะ เพราะยังไงเดี๋ยวคือแบบเราก็เจอกัน ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศก็เดี๋ยวมันก็ซูมคุยกันได้อยู่แล้วแล้วใหม่ก็ติดตามใหม่ก็ได้
อืม ก็ติดต่อ ได้
ที่ช่องทาง IG ตรงนี้เลย ก็แบบทักไปถามได้ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ไอจี
ดูตัวเธอจะยุ่งมากอะแต่แบบเออ
ก็ถ้าเกิดว่าส่งปกติใครส่งข้อความมาก็ตอบแต่อาจจะ2
เออ
วันตอบทีอาทิตย์หนึ่งตอบทีแต่ก็ยังตอบนะ
อ่าเออแต่เนี่ยเชียร์อยู่ให้ทำชีวิตที่นี่น่าสนใจมากเออ
ใช่ไหม ก็จริงๆก็มีเพจอยู่แต่ว่านานๆทีลง
อ่ะไปติดตามไว้ก่อนค่ะที่เพจไหนคะ ไปติดตามไปเลย
ชื่อมารีนาแล้วก็เว้นวรรคเป็นเว้นวรรค
โอเค ก็ตามนี้นะคะทุกคนว่าถ้าอยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็ติดตามได้ที่เพจของใหม่ได้เลย แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูกันมาจนจบ อยากรู้อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็พิมพ์กดถามมาได้เลยในคอมเมนต์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งสั่นกริ๊งๆให้ด้วยยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ แต่ฉันอยากถามเพิ่มเติม คนที่เนี่ยกิน fish and chips กันทุกวันวะ
ไม่ทุกวันแต่พ่อเขาทานบ่อยนะ อย่างเวลาเขาทุกอาทิตย์อะชอบไปทานข้าวกับเพื่อนใช่ไหม
เออ
กลับมาบ้านเนี่ยเดาได้แล้วเธอทาน fish and chips หรือเปล่าวันนี้ก็ใช่